สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์ที่ 8 ระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ ภาษาไทยค่ะ ให้นักเรียนเขียนสะกดคำนะคะ คำที่อยู่ด้านซ้ายมือของนักเรียน นักเรียนอ่านเสร็จแล้วอ่านว่าอะไร แล้วก็เขียนเป็นคำนะคะ อย่างเช่น ผออิวอผิว ขออาวอขาวนะคะ เขียนเป็นคำผิวขาวอย่างนี้นะคะ ต่อไปคำที่สองมออะมะพอรออาวอพราว พราวไม่โทพร้าวแบบนี้นะคะ มะพร้าว นักเรียนก็เขียนในคำที่อยู่ด้านขวามือตรงช่องนี้นะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ มะพร้าวแบบนี้ค่ะ ต่อไป นักเรียนมาดูในคำในมาตราแม่เกิลนะคะ คัดไทยลงในสมุดนะคะ คัดบรรทัดละ3คำ ดอกแก้ว แผ่วเบา เต้าเจี้ยว แบบนี้นะคะ บรรทัดละ3คำ สวยๆ ตั้งแต่คำว่าดอกแก้วจนถึงคำว่าเกี๊ยวน้ำนะคะ พอคัดเสร็จแล้วให้นักเรียนดึงสมุดแผ่นที่นักเรียนคัดน่ะ ดึงออกมาแล้วมาแนบกับใบงานตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ครูตรวจในครั้งต่อไปนะคะ ต่อไปคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนบวกเลขอยู่ในรูปของการกระจาย เมื่อวันจันทร์คุณครูได้ทำให้เป็นตัวอย่าง แล้วก็ส่งไปในไลน์ของเราแล้วนะคะ บวกผลบวกจำนวน2จำนวนอยู่ในรูปของการกระจายนะคะ ต่อไปข้อ2 หาผลบวก2จำนวนอยู่ในรูปวิธีลัด นักเรียนก็นำมาบวกกันได้เลยไม่ต้องกระจายนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนมาดูในวิชาสังคมนะคะ วิชาสังคมให้นักเรียนอ่านเนื้อหาในวันสำคัญ วันอาสาฬหบูชาพร้อมกับระบายสีสันให้สวยงามนะคะ นักเรียนอ่านเสร็จปั๊บ นักเรียนระบายสีให้สวยเลยนะคะ ในวันอาสาฬหบูชานะคะ เราก็จะไปทำบุญใส่บาตรที่วัด ตอนเย็นก็มีกิจกรรมเวียนเทียน แต่ในสถานการณ์อย่างนี้เราก็เวียนเทียนออนไลน์กันนะคะ ในยุค New Normal นะคะ วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ต่อไปวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องชุมชนของเรา ให้นักเรียนเขียนความเป็นอยู่ของวิถีคนไทยในอดีต ความเป็นอยู่ในอดีต แล้วก็วิถีความเป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ ในอดีตเราจะสังเกตเห็นว่าเราจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ลูก ลุงป้าน้าอาอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเงี้ยค่ะ หากินแบบง่ายๆ หาปลาในน้ำ ปลูกพืชปลูกผัก ทำไร่ทำสวนทำนาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไป การคมนาคมดีขึ้น การเดินทางสะดวก จากเกษตรกรรมก็มาเป็นอุตสาหกรรม คือ จากครอบครัวใหญ่ก็มาแบ่งแยกเป็นครอบครัวเล็กแบบต่างคนต่างอยู่นะคะ พ่อแม่ลูกทำงานก็เข้าไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นเงี้ยค่ะ จะหาปลาอะไรแบบแต่ก่อนก็ไม่ได้แล้วเพราะน้ำเน่าเสียเยอะ มลพิษเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันนะคะ ต่อไปนักเรียนเขียนพอเข้าใจนะคะ ใบงานศิลปะนะคะ ให้นักเรียนระบายสีวันสำคัญในวัน เข้าพรรษานะคะ วันเข้าพรรษา ถ้า เหตุการณ์ปกติอีกแล้ว มันก็จะมีแบบเราก็จะไปทำบุญที่วัดได้นะคะ ไปหล่อเทียน ไปทำบุญ ไปถวายเทียนพรรษาแบบนี้ค่ะ แต่ยุคนี้ก็เป็นยุค New Normal นักเรียนก็ทำแบบออนไลน์ได้นะคะพอนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปวิชา การงานนะคะ การงานก็คือให้นักเรียนเลือกวัสดุอุปกรณ์ ที่ใช้ อย่างเหมาะสมในการทำงาน และ อย่างประหยัดนะคะ ให้นักเรียนสำรวจตัวเอง เกี่ยวกับการจัดเก็บเครื่องแต่งกายโดยทำเครื่องหมายถูกต้อง ลงในตารางตามความเป็นจริงนะคะ คุณครูกำหนดให้ 10 ข้อ นักเรียนอ่าน อย่างเช่นข้อ 1 พับผ้าด้วยตัวเองไหม พับผ้าเข้าตู้ด้วยตัวเองไหม ทำบ่อย ทำทุกครั้งเลยค่ะ ติ๊ก ช่องที่ 1 ทำเป็นบางครั้งแม่ใช้ถึงทำ อ้าว ติ๊กช่องที่ 2 ไม่เคยทำเลยก็ไปติ๊กช่องที่ 3 แบบนี้ค่ะ นักเรียนลองทำดูนะคะ 10 ข้อค่ะ ต่อไป ภาษาอังกฤษนะคะ Day of a week นะคะ What day is today วันนี้วันอะไร นักเรียนดูนะคะ คุณครูกำหนดให้ Sunday ค่ะ Sunday วันอาทิตย์นะคะ Today is Sunday เห็นไหมคะ พอเขียนเสร็จปั๊บ มันจะมีเครื่องหมาย full stop อยู่ท้ายประโยค คือการจบประโยคนั้นนะคะ วันนี้วันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ คุณครูกำหนดให้อีก 3 คำ นักเรียนลองทำดูนะคะ วัน Monday วันจันทร์ Wednesday วันพุธ Friday วันศุกร์ นักเรียนลองเขียนดูนะคะ ต่อไป วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้เติมในช่องว่าง ที่ ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช คุณครูกำหนดคำให้อยู่ด้านบนนะคะ การเจริญเติบโตของพืชอาศัยอากาศ น้ำ แสงแดด ธาตุอาหาร นักเรียนนำ คำต่อไปเนี้ย มาเติมลงในรูปภาพให้ถูกต้องเลยนะคะ ต่อไปเป็นวิชาการคำนวณนักเรียนไปดูคลิปของคุณครูหนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ